ผมนึกถึงความสุข นึกถึงสายน้ำที่ไหลรินนะครับ แล้วก็การได้นั่งดื่มเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มร้อนหรือเย็น ส่วนใหญ่จะเย็นนะเป็นการเทความสุขให้กัน รินความสุขให้กัน เป็นที่มาของคำว่ารินครับ คือเรื่องของ binding inlay ทั้งหมดอะไรพวกนี้เราก็ก็เลือกลายที่เราเราชอบแล้วก็รวมถึงตัว headstock ด้วยที่จะเป็นรูปตัว J แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเป็นตัวเหยือกที่ไว้รินแจกจ่ายความสุขให้กับทุกคนครับอยากจะฝากถึงคนที่จะได้กีตาร์รินนี้ไปนะครับก็จะเป็นการแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างแล้วก็ทุกๆคนที่ได้ได้สัมผัสกับเสียงของกีตาร์ตัวนี้แล้วก็กับลวดลายของไม้กับทุกอย่างรายละเอียดของต่างๆของกีตาร์นะครับก็ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่จะจับจองเป็นเจ้าของรินตัวนี้นะครับมาพบกันในแบบ Exclusive Concert เลยแล้วก็มาพบปะพูดคุยกันใกล้ชิดกันนะครับเดี๋ยวจะจัดงานวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดไว้ในเพจนะครับ